เพื่อพี่เพื่อน้องครับ มาพี่น้องมา ใส่กับพริกสด ต้มแห้งครับ ส้มหมูครับ ส้มหมูหรือว่าแหนมหมู พริกสด กระเทียม ผักกะหล่ำ โหระพา แล้วก็แจ่วบีขมๆ พี่น้อง เนี่ย ข้าวเหนียวคือเก่าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพ้อกับผมจึ้งกึ้ง Channel เวลาหิวอีกคือเก่าพี่น้อง มาพี่น้องมา ชวนพี่ชวนน้องกินต้มแห้งครับ ต้มแห้งกับส้มหมู ส้มหมูหรือว่าแหนมหมู แล้วก็มีแจ่วบีขมๆ นี่ครับ กินกับต้มแห้ง แล้วก็สิมีกระเทียม มีผักกะหล่ำ มีโหระพา มีพริกสด ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำเลยเด้อครับเด้อ ผมสิไปเยี่ยมไปหาทุกๆ บ้านละ มาพี่น้องมา ข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้อง นะ แซ่บๆ นำกัน แจ่วบีขมๆ ครับเนี่ย กินกับต้มแห้งเนี่ย เอ้ยเนี่ย เพื่อพี่เพื่อน้องครับ ขมติดลิ้นเลยพี่น้อง จึ้งกึ้งคือเก่าพี่น้อง กินผู้เดียวคือเก่า แหนมหมูพี่น้อง แหนมหมู มาพี่น้องมา ใส่กับพริกสด เทียม แซ่บคือเก่าพี่น้อง บีแท้ ขมติดลิ้นเลยพี่น้อง ปาด <coughs> เจอพริกสดเข้าไป เหงื่อแตกเลยพี่น้อง โอ้โห วากเลย วากเลย พ้อกันคลิปหน้า เวลาหิวพี่น้อง อิ่มๆ สวัสดีครับ